สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงเวลาของการล้อมวงฟังเรื่องหลอนๆกันอีกครั้งนะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของคุณมิ้น หญิงสาวผู้สู้ชีวิต ที่ต้องเดินทางไกลจากบ้านมาเริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่ในเมืองหลวง เรื่องนี้มันไม่ได้เริ่มต้นด้วยความน่ากลัวแต่มันเริ่มต้นด้วยความจำเป็นครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ2ปีก่อนนะครับ มิ้นเองเป็นเด็กต่างจังหวัดที่เพิ่งจะเรียนจบหมาดๆเลยครับ ด้วยความที่ฐานะทางบ้านเธอไม่ได้ดีมาก มิ้นเลยต้องแบกความหวังของครอบครัวเข้ามาหางานทำอยู่ในกรุงเทพย่านชานเมือง ก็คือย่านแถวแถวนนทบุรีนี่แหละครับ โจทย์ใหญ่ที่สุดของมิ้นในตอนนั้นก็คือเรื่องเงินเป็นหลัก เงินเดือนของเด็กจบใหม่มันก็น้อยนิด แถมยังต้องส่งกลับไปที่บ้านอีก เพราะฉะนั้นที่พักที่มิ้นต้องการก็คือต้องถูกที่สุดเท่าที่จะหาได้ มิ้นเล่าให้ฟังว่าเธอใช้เวลาหลังจากเลิกงานนะครับขี่รถมอเตอร์ไซค์ตระเวนหาหอพักอยู่เกือบสัปดาห์ หอที่ติดถนนใหญ่มันก็แพงหูฉี่ ส่วนหอที่พอจะจ่ายไหวสภาพมันก็ทรุดโทรมจนไม่กล้านอน จนกระทั่งเย็นวันหนึ่งครับมินได้ขี่รถหลงเข้าไปในซอยย่อยแห่งหนึ่ง ซอยนี้มันเป็นซอยที่ลึกมากๆเลยครับ เพื่อนๆลองนึกภาพซอยตามชานเมืองที่สองข้างทางยังคงมีป่าหญ้ารกๆสลับกับบ้านคนเก่าๆ ไฟถนนก็สลัวนะครับติดบ้างไม่ติดบ้าง บรรยากาศมันดูเปลี่ยวและเงียบจนน่าใจหาย มินบอกว่าตอนที่เธอขี่รถเข้าไปนั้นเธอขนลุกซู่อย่างบอกไม่ถูกเลยครับ ใจหนึ่งก็อยากจะเลี้ยวรถกลับ แต่สายตาของเธอดันไปสะดุดกับป้ายไวนิลเก่าๆสีซีดๆที่แขวนอยู่หน้าอาคารตึกแห่งหนึ่งบนป้ายนั้นได้เขียนเอาไว้ว่า ห้องว่างให้เช่าราคาถูก ตัวอาคารเองเป็นตึกเก่า4ชั้นจำนวน2ตึกที่หันหน้าเข้าหากันครับ ก็คือตึก A แล้วก็ตึก B สภาพภายนอกเหมือนถูกสร้างมานานมากแล้ว รูปทรงของตึกก็เชยหน่อยๆแต่มีการทาสีทับใหม่เป็นสีครีมให้มันดูสว่างตาขึ้น พื้นที่ตรงกลางเป็นลานจอดรถปูนซีเมนต์ที่แตกร้าวบ้างตามกาลเวลา บรรยากาศโดยรอบมันเงียบเลยครับ เงียบแบบวังเวงเหมือนไม่ค่อยมีคนอยู่ ทั้งที่ในตอนนั้นเป็นเวลาเลิกงานที่คนน่าจะเยอะ เอาจริงๆแล้วมิ้นบอกว่าความรู้สึกแรกเนี่ยเธอไม่ชอบที่นี่เลยครับ บรรยากาศมันดูอึมครึมเหมือนมีเมฆหมอกสีเทาๆคอยลอยปกคลุมอยู่ตลอดเวลา แสงแดดก็ส่องลงมาไม่ค่อยจะถึงพื้นเพราะว่าสภาพตึกมันตั้งบังกันเองครับ แถมลมที่พัดผ่านช่องตึกมันก็เย็นเยือกแบบแปลกๆแต่สิ่งที่ทำให้มินต้องหยุดคิดก็คือราคาและกฎระเบียบครับ ป้าอ้วนคนดูแลหอซึ่งแกก็นั่งทำหน้าดุอยู่ตรงป้อมยามข้างหน้า แกบอกราคาที่ถูกจนน่าตกใจ ถูกกว่าหออื่นครึ่งต่อครึ่งเลยครับ และแกก็มีการชี้ให้ดูป้ายประกาศกฎระเบียบแผ่นใหญ่ที่ติดอยู่ที่หน้าประตูนะครับ ป้ายนั้นเขียนว่าหอพักสตรีห้ามนำผู้ชายเข้ามาในบริเวณอาคารโดยเด็ดขาด ฝ่าฝืนมีโทษปรับและเชิญออกในทันที ป้าอ้วนแกก็ย้ำเสียงแข็งเลยนะครับว่าที่นี่เราเน้นความสงบปลอดภัยห้ามผู้ชายขึ้นตึกโดยเด็ดขาด ถึงแม้ว่าจะมานั่งรอก็ต้องนั่งรอที่ป้อมยามเท่านั้น เมื่อได้ยินแบบนั้นความกังวลเรื่องบรรยากาศเปลี่ยวๆของมิ้นมันก็ลดน้อยถอยลง เธอคิดในใจว่าเอานะ ถึงแม้ว่าซอยจะลึกตึกจะดูเก่าแต่ถ้ามีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดขนาดนี้เราที่เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวก็น่าจะอุ่นใจได้เปราะหนึ่ง อย่างน้อยก็คงไม่มีพวกขี้เมาหรือว่าผู้ชายแปลกหน้ามาเดินเพ่นพ่าน ด้วยความที่งบน้อยนะครับทำให้สุดท้ายแล้วมินก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกที่นี่ ห้องที่มินได้มินอยู่ที่ตึก A ชั้น 3 ครับ สภาพห้องก็เก่าตามอายุตึกเลย พื้นกระเบื้องยางร่อนหน่อยๆผนังมีคราบน้ำอยู่บ้างแต่มันก็พอจะพักได้ ระเบียงหลังห้องของมินนั้นจะหันชนกับระเบียงห้องของตึกฝั่ง B ฝั่งตรงข้ามพอดี ห่างกันแค่เพียงลานจอดรถกั้นเท่านั้น ช่วง 2-3 เดือนแรกชีวิตของมิ้นก็ดำเนินไปอย่างราบรื่นเลยครับ ต้องขอบอกเลยว่าช่วงแรกนี้เธอไม่ได้พบเจออะไรเลย ไม่มีเสียงแปลกๆไม่มีเงาดำๆไม่มีผีอำทุกอย่างปกติดีมากๆสิ่งที่แปลกอยู่อย่างเดียวมันก็มีแค่เพียงความเงียบครับ หอพักแห่งนี้เงียบสงบสมกับที่ป้าอ้วนบอกไว้จริงๆมันเงียบจนบางทีมิ้นก็นึกสงสัยครับว่าหอที่นี่มันมีคนอยู่เต็มจริงๆหรอ เพราะว่าเธอแทบไม่เจอเพื่อนข้างห้องเลยครับ กลับมาถึงก็เข้าห้องตัวเองห้องใครห้องมัน กิจวัตรของมิ้นหลักๆก็คือหลังจากเลิกงานเธอก็จะเดินทางกลับมาที่ห้องเวลาประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับ ซื้อข้าวกล่องมากินอาบน้ำดูซีรีส์แล้วก็เข้านอน ความรู้สึกกลัวหรือหวาดระแวงในตอนแรกที่เข้ามาดูหอนั้นมันค่อยๆจางหายไปกลายเป็นความเคยชิน คิดว่าที่นี่ก็คงเป็นแค่หอพักเก่าๆที่เงียบสงบที่หนึ่งเท่านั้นเอง จนกระทั่งจุดเปลี่ยนมันเริ่มต้นขึ้นในคืนวันศุกร์หนึ่งครับ คืนนั้นเป็นคืนที่มิ้นกลับดึกมากกว่าปกติเธอกลับมาถึงที่หอพักตอนเกือบจะ ตีหนึ่ง แล้วครับ ตอนที่กลับมาถึงมิ้นก็เพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าได้มีการซักชุดทำงานทิ้งไว้ในกะละมังและก็ยังไม่ได้ตาก บรรยากาศตอน ตีหนึ่ง ของซอยลึกแบบนี้มันเงียบสงัดเลยครับ เงียบจนได้ยินเสียงจิ้งหรีดที่ร้องดังระงม ลมกลางคืนก็พัดแรงจนประตูห้องสั่น มินก็เปิดประตูหลังห้องเดินออกไปที่ระเบียง ขณะที่เธอกำลังหยิบเสื้อผ้าขึ้นมาและกำลังจะสะบัดมันเพื่อจะเอาขึ้นแขวนที่ราวตากผ้า สายตาของเธอก็เหม่อมองไปด้านหน้านะครับ มองไปยังอาคารบีฝั่งตรงข้าม ซึ่งปกติแล้วเวลานี้ห้องฝั่งตรงข้ามมันจะปิดไฟมืดสนิทหมดแล้วครับ แต่คืนนี้สายตาของมิ้นได้ไปสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่างที่ระเบียงชั้น3ของอาคารบี ห้องนั้นก็คือห้องที่อยู่ตรงกันข้ามกับห้องของเธอเป๊ะๆเลยครับ ท่ามกลางความมืดสลัวจากไฟถนนที่ส่องขึ้นมาจากชั้นล่าง มิ้นเห็นผู้ชายคนหนึ่งครับ ผู้ชายคนนั้นกำลังยืนอยู่ที่ระเบียงห้องนั้น รูปร่างผอมสูงใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้น เขากำลังยืนเอามือทั้งสองข้างนั้นเท้ากับราวระเบียงแล้วก็หันหน้ามองตรงมายังตึกเอมองตรงมาที่มิ้นเลยครับ วินาทีนั้นมิ้นก็ถึงกับชะงักมือที่กำลังตากผ้าอยู่ ความทรงจำเรื่องกฎระเบียบแวบเข้ามาในหัวทันที เฮ้ย หอนี้ห้ามเอาผู้ชายเข้ามาไม่ใช่หรอ เธอได้แต่คิดในใจครับ แล้วคนนี้มาได้ยังไง แฟนใครแอบเข้ามาหรือเปล่า มินเองก็พยายามเพ่งมองนะครับคิดว่าเดี๋ยวเขาก็คงจะขยับตัวหันซ้ายหันขวาหรือไม่ก็รีบหนีเดินกลับเข้าไปในห้อง แต่ว่าไม่เลยครับผู้ชายคนนั้นยังคงยืนนิ่งสนิทนิ่งเหมือนหุ่นนิ่งจนหน้าขนลุกเขาไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นมือถือไม่ทำอะไรเลยนอกจากยืนจับราวระเบียงแล้วหันหน้ามองมาทางเธอ ความรู้สึกอึดอัดเริ่มก่อตัวขึ้นแล้วครับ มินเองก็รีบตากผ้าแบบลวกๆให้มันเสร็จๆไป หลังจากนั้นก็รีบกลับเข้ามาในห้องล็อกประตูทันที ใจหนึ่งก็คิดเข้าข้างตัวเองนะครับว่าคงจะไม่มีอะไรหรอก มีใครแอบพาผู้ชายเข้ามานั่นแหละเดี๋ยวป้าอ้วนจับได้ก็โดนไล่ออกไปเอง แต่เพื่อนๆครับ นั่นคือจุดเริ่มต้น เพราะว่าหลังจากคืนนั้น ความปกติที่มิ้นเคยมีมาตลอด3เดือน มันได้จางหายไปตลอดกาล หลังจากคืนแรกผ่านไปมิ้นก็พยายามบอกกับตัวเองนะครับ ว่าไม่มีอะไรหรอก เธอพยายามคิดในแง่บวก ว่าหอพักสมัยนี้ ต่อให้มันมีกฎที่เข้มงวดแค่ไหน มันก็ต้องมีใครแอบลักไก่กันบ้าง วัยรุ่นนะครับ จะให้มาแยกกันอยู่คนละตึก ห้ามเจอกันเลย มันก็คงเป็นไปได้ยาก คืนต่อมาและคืนต่อๆมา กิจวัตรของมิ้นมันก็เริ่มเปลี่ยนไปครับ จากที่เคยตากผ้า หรือว่าออกไปนั่งรับลมที่ระเบียงด้วยความสบายใจ ตอนนี้เธอเริ่มทำทุกอย่างด้วยความหวาดระแวง แต่ความอยากรู้อยากเห็นของคนเรามันก็ห้ามกันยากใช่ไหมครับ ทุกครั้งที่เธอเดินผ่านหน้าต่างหลังห้อง เธอเองก็อดไม่ได้ครับ ที่จะต้องแอบมองลอดผ้าม่านออกไป และแทบทุกครั้งเขายังคงอยู่ครับ เพื่อนๆลองจินตนาการภาพตามดูนะครับ เวลาตีสองตีสามที่คนทั่วไปปกติเขาก็นอนหลับกันหมดแล้ว ไฟทั้งตึกเนี่ยมืดสนิท มีแค่เพียงแสงจันทร์กับแสงไฟถนนสลัว แต่ที่ระเบียงห้องเดิม ที่ตึกบีชั้น3ผู้ชายคนเดิมในชุดเดิม เสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้น เขายังคงยืนอยู่ที่เดิม สิ่งที่ทำให้มิ้นเริ่มที่จะขนลุก ไม่ใช่การมีอยู่ของเขานะครับ แต่มันคืออากัปกิริยา คนเรานะครับ ต่อให้มายืนสูดอากาศ มันก็ต้องมีการขยับตัวบ้างใช่ไหมครับ เกาหัวบ้าง หยิบมือถือขึ้นมาดูบ้าง หรือไม่ก็หันซ้ายหันขวาสักหน่อย แต่ผู้ชายคนนี้นิ่งเลยครับ นิ่งเหมือนรูปปั้น เขาเอามือสองข้างจับราวเหล็กของระเบียงเอาไว้แน่น แล้วก็หันหน้าตรงดิ่งมายังทางตึก A สายตาของเขาซึ่งมินเองก็มองเห็นไม่ชัดครับ ว่าแววตามันเป็นยังไง เพราะว่าด้วยความที่มันมืดมากๆ แต่เธอรู้สึกได้อย่างชัดเจนครับ ว่าเขากำลังมองจ้องมาที่ห้องของเธอ หรือไม่ก็เป็นห้องข้างๆ มันมีความรู้สึกหนึ่งที่มินได้เล่าให้ฟัง และผมรู้สึกขนลุกแปลกๆครับ มินบอกว่ามันมีอยู่คืนหนึ่งที่เธอกำลังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่บนเตียง อยู่ๆเธอก็รู้สึกเย็นวาบขึ้นมาที่แผ่นหลัง เหมือนมีสายตาของใครบางคนกำลังจ้องมองอยู่ ทั้งที่ในตอนนั้นเธอปิดประตูแล้วล็อกมันอย่างแน่นหนาแล้ว มิ้นก็เลยค่อยๆหันไปมองที่หน้าต่างผ้าม่านห้องของเธอมันมีรอยแยกเล็กๆอยู่ตรงกลาง และที่ผ่านรอยแยกนั้น เธอเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของตึกฝั่งตรงข้าม ความรู้สึกของมิ้นในตอนนั้นมันบ่งบอกเลยครับว่าเขาอาจจะกำลังมองเข้ามาในห้องของเธอผ่านช่องว่างเล็กๆนั้น มิ้นรู้สึกแบบนั้นก็รีบกระโดดไปดึงผ้าม่านให้มันปิดสนิทครับ แล้วก็เอาคลิปหนีบกระดาษมาหนีบเอาไว้ไม่ให้มันมีรูแม้แต่นิดเดียว คืนนั้นเธอก็นอนคุมโปงทั้งคืน ด้วยความประสาทเสียด้วยความสงสัยมันเริ่มกัดกินใจเธอครับว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใครทำไมไม่หลับไม่นอนแล้วทำไมต้องมายืนจ้องห้องคนอื่น หรือว่าเขาจะเป็นพวกโรคจิตถ้ำมอง ความกลัวก็เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธสิครับ เพราะว่ามินรู้สึกว่าเธอกำลังถูกคุกคามความเป็นส่วนตัว เธอจ่ายเงินเช่าห้องนี้เพื่อความปลอดภัยแต่กลับต้องมาเจออะไรแบบนี้ มินเองก็เริ่มที่จะหงุดหงิดครับเธอก็เลยสังเกตให้มากขึ้น พบว่าช่วงเวลาส่วนใหญ่ที่เขาออกมานั้นจะเป็นช่วงหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไป ยาวไปจนถึงตีสี่ บางวันเธอลองตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำตอนตีห้าฟ้าเริ่มสาง เขาก็ไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วครับ เวลาผ่านไปจนกระทั่งครบ1 อาทิตย์นะครับ ความอดทนของมิ้นก็ได้ขาดลง เช้าวันเสาร์ที่แสนจะสดใส มิ้นตื่นมาด้วยความมุ่งมั่นเลยครับ เธอบอกกับตัวเองว่าวันนี้แหละจะต้องรู้เรื่องกันไปข้างหนึ่ง เธอจะไม่ยอมทนอยู่ด้วยความหวาดระแวงอีกแล้ว มิ้นก็รีบอาบน้ำแต่งตัวแล้วเดินลงไปที่ชั้นล่างของหอพักอย่างมั่นใจ เป้าหมายก็คือเคาน์เตอร์ดูแลหอพัก ที่นั่นครับป้าอ้วนคนเดิมกำลังนั่งกินข้าวต้มมัดกับดูละครรีรันในโทรศัพท์อย่างสบายใจเฉิบ มินเองก็เดินตรงเข้าไปหาพยายามปรับน้ำเสียงให้มันดูจริงจังแต่สุภาพที่สุด ป้าคะ หนูรบกวนเวลาหน่อยค่ะพอดีมีเรื่องจะแจ้ง ป้าอ้วนก็เงยหน้าขึ้นมาจากหน้าจอนะครับแววตาดูขี้เกียจหน่อยๆว่าไงล่ะหนูห้องน้ำตันหรือว่าแอร์ไม่เย็น มินเองก็สูดหายใจลึกๆครับแล้วก็ถามคำถามออกไปที่ตรงประเด็น มันไม่ใช่เรื่องห้องค่ะป้าแต่เป็นเรื่องกฎระเบียบของหอเรานี่แหละ ป้าบอกหนูตั้งแต่วันแรกใช่ไหมคะว่าหอนี้ห้ามพาผู้ชายเข้าเด็ดขาด พอได้ยินคำว่าผู้ชายป้าอ้วนก็วางข้าวต้มมัดลงเลยครับ สีหน้าเปลี่ยนเป็นขึงขังขึ้นมา ใช่ ใคร ใครพาผู้ชายเข้ามา หนูเห็นห้องไหนบอกป้ามาเลยเดี๋ยวป้าขึ้นไปจัดการเดี๋ยวนี้ กฎมันต้องเป็นกฎ มิ้นเองเห็นป้าจริงจังแบบนั้นเธอก็ใจชื้นขึ้นมาครับ คิดว่างานนี้เสร็จแน่ๆ ห้องฝั่งตรงข้ามโดนดีแน่ๆ เธอก็เลยชี้มือไปที่ตึกฝั่งตรงข้ามและพูดจาฉาฉาน ตึกบีค่ะป้า ตึกบีชั้น3ห้องที่มันอยู่ตรงกับห้องหนูเลย หนูเห็นผู้ชายมายืนอยู่ที่ระเบียงทุกคืนเลยค่ะป้า ยืนมองจ้องมาทางห้องหนูตลอด หนูไม่รู้ว่าเป็นแฟนห้องนั้นหรือว่าเขาเช่าอยู่เอง แต่มันน่ากลัวมากเลยค่ะป้า เขาดูแปลกๆ เอาแต่ยืนจ้องห้องคนอื่นไม่เลิก ป้าช่วยไปตรวจสอบให้หน่อยได้ไหมคะ พูดจบมิ้นก็รอฟังคำด่าของป้าอ้วนเลยครับ หรือไม่ก็อาจจะเห็นป้าอ้วนเนี่ยคว้ากุญแจแล้ววิ่งไปที่ตึกนั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้บรรยากาศรอบตัวของเธอหยุดนิ่งไปเลยครับ ทันทีที่มิ้นระบุพิกัดว่าตึก B ชั้น 3 ห้องฝั่งตรงข้าม ใบหน้าที่ขึงขังดุดันของป้าอ้วนเมื่อกี้มันก็ค่อยๆเจือนลงครับ แววตาที่เกลี้ยวกราดเปลี่ยนเป็นหลุกหลิก ป้าอ้วนก็หลบตามิ้นทันที แกหันไปหยิบแก้วน้ำขึ้นมาดูดแล้วถอนหายใจแบบยาวเหยียด เฮ้ย ป้าอ้วนถอนหายใจแล้วก็เงียบไปอีกอึดใจหนึ่งครับ มิ้นเองเห็นแบบนั้นเธอก็เริ่มงงสิครับ ป้าคะ ป้าได้ยินหนูไหมคะเนี่ย ป้าอ้วนวางแก้วน้ำลงแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เป็นเสียงที่ดูเหนื่อยหน่ายและปัดรำคาญ อ๋อ ช่างเขาเถอะหนู มิ้นเองก็ตาโตเลยสิครับ คะ ช่างเขาเหรอคะป้า ป้าบอกว่าช่างเขาก็คือช่างเขาเถอะ ป้าพูดสวนขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่ดังขึ้นนิดนึงเหมือนไม่อยากจะให้มิ้นถามต่อครับ ถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรเสียงดังไม่ได้ขว้างขวดเหล้าใส่ห้องหนูหรือว่าปีนระเบียงข้ามมาก็อย่าไปสนใจเขาเลย ต่างคนต่างอยู่ไปเถอะ มิ้นเองก็ยืนอึ้งสิครับสมองเธอประมวลผลไม่ทัน แต่ป้าคะเขามายืนจ้องห้องหนูทุกคืนเลยนะคะหนูรู้สึกไม่ปลอดภัย ป้าอ้วนก็ยกมือขึ้นมาโบกไล่เหมือนแมงวันเลยครับ โอ้ยเขาไม่ทำอะไรหรอกเชื่อป้าสิเขาก็อยู่ส่วนของเขา หนูอย่าไปมองอย่าไปส่องเขาก็ไม่ยุ่งกับหนูแล้วล่ะ เอากลับขึ้นห้องไปได้แล้วป้าจะดูละครต่อ พูดจบป้าแกก็ก้มหน้าดูมือถือใส่หูฟังตัดบทสนทนาไปดื้อๆเลยครับ ทิ้งให้มินนั้นยืนงงเป็นไก่ตาแตกอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์ มินเองก็เดินกลับขึ้นมาบนห้องด้วยความรู้สึกที่แย่ไปมากกว่าเดิม คำถามล้านแปดวนเวียนอยู่ในหัว ว่าทำไมป้าถึงยอม ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร ลูกเจ้าของหอผู้มีอิทธิพล หรือว่าป้าแกจะรู้เห็นเป็นใจให้คนห้องนั้นความโกรธผสมความกลัวทำให้มิ้นนอนไม่หลับสิครับ คืนนั้นเธอเองก็ลองแง้มม่านดูอีกครั้ง และแน่นอนผู้ชายคนนั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิม แต่ในวันนี้มิ้นเริ่มรู้สึกว่าบรรยากาศรอบตัวมันดูเศร้าหมองและน่ากลัวกว่าทุกวัน สายตาของป้าอ้วนที่คุยกับเธอเมื่อเช้ามันซ่อนความลับอะไรบางอย่างที่อาจจะบอกไม่ได้ ความสงสัยของมิ้นเหมือนน้ำที่มันต้มจนเดือดเลยครับ เธอทนเก็บความลับนี้ไว้คนเดียวไม่ได้อีกต่อไป เธอรู้ว่าถามป้าอ้วนไปก็คงไม่ได้ความจริง ดังนั้นเป้าหมายต่อไปของเธอก็คือพี่หน่อยครับ พี่หน่อยเองเป็นแม่บ้านประจำหอพักตัวเล็กๆผอมๆอายุประมาณ40กว่าๆ ซึ่งแกเองก็เป็นคนซื่อๆนะครับคุยเก่งเวลาเจอมิ้นก็จะทักทายกันอยู่ตลอด เย็นวันรุ่งขึ้นมิ้นเองได้บังเอิญเห็นพี่หน่อยกำลังกวาดใบไม้แห้งอยู่ตรงลานจอดรถระหว่างอาคาร A กับอาคาร B พอดีโอกาสทองมาถึงแล้วครับ มิ้นก็รีบเดินเข้าไปทักทาย พี่หน่อยคะเหนื่อยไหมคะทำไมวันนี้กวาดมืดจัง พร้อมกับยื่นน้ำอัดลมเย็นเจี๊ยบที่ซื้อมาฝากให้ พี่หน่อยเองรับน้ำไปแล้วก็ยิ้มแก้มปรินะครับ ทั้งสองคนก็พูดคุยกันสัพเพเหระกันไปเรื่อยเปื่อย ผ่านไปสักพักจนบรรยากาศเริ่มจะผ่อนคลาย มิ้นเองก็ค่อยๆวกเข้าเรื่องครับ เธอทำทีเป็นชี้ไม้ชี้มือไปที่ตึกบี พี่หน่อยคะ หอพักเราเนี่ยคนอยู่เต็มทุกห้องเลยเหรอคะ ก็เกือบเต็มนะช่วงนี้น้องนักศึกษามาฝึกงานกันเยอะ พี่หน่อยตอบพลางกระดกน้ำดื่ม มินเองก็สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ชี้ไปที่เป้าหมายทันที แล้วห้องนั้นล่ะคะพี่ห้องชั้น3ฝั่งตรงข้ามกับห้องหนูเป๊ะๆเลย ห้องนั้นมีใครอยู่หรือเปล่าคะ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าทันทีที่สิ้นเสียงคำถามขวดน้ำอัดลมในมือพี่หน่อยเนี่ยแทบหลุดมือ รอยยิ้มบนหน้าแกหุบลงทันที แกหันควับมองมาที่หน้าของมิ้นตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ น้องมิ้นถามทำไม เสียงพี่หน่อยเปลี่ยนเป็นกระซิบแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน มิ้นเห็นปฏิกิริยาแบบนี้ก็มั่นใจเลยครับว่ามันมีเรื่องแน่ๆก็หนูเห็นพี่ มีผู้ชายคนหนึ่งมายืนอยู่ที่ระเบียงทุกคืนเลย ยืนนิ่งๆมองจ้องมาทางห้องหนู หนูไปบอกเรื่องนี้กับป้าอ้วนป้าแกก็เอาแต่พูดว่าช่างมัน หนูก็เลยสงสัยว่าเขาเป็นใครทำไมป้าอ้วนถึงเกรงใจเขาขนาดนั้น พอพี่หน่อยได้ยินคำว่าเห็นผู้ชายหน้าแกก็ซีดเป็นไก่ต้มเลยครับ แกวางไม้กวาดลงแล้วเดินเข้ามาประชิดตัวมิ้น เอามือป้องปากและพูดด้วยเสียงสั่นๆมิ้นฟังพี่นะ รู้แล้วเหยียบให้มิดเลยนะ ห้ามเอาไปบอกใครว่าพี่เล่าให้ฟัง มินก็พยักหน้ารัวๆใจเต้นตึกตัก พี่หน่อยกลืนน้ำลายเอื้อกใหญ่แล้วพูดประโยคที่ทำเอามิ้นเย็นวาบไปทั้งตัว ห้องนั้นน่ะมันไม่มีคนอยู่หรอกมันร้างมา3 ปีแล้ว ฮะ มิ้นอุทานออกมา ร้างได้ไงพี่ก็หนูเห็น พี่หน่อยรีบจูปาก ฟังให้จบก่อน เมื่อก่อนน่ะ หอนี้มันเป็นหอพักรวมผู้ชายก็อยู่ได้ผู้หญิงก็อยู่ได้ ห้องนั้นน่ะเมื่อก่อนมีน้องผู้ชายคนหนึ่งมาเช่าอยู่เป็นเด็กต่างจังหวัดเหมือนมิ้นนี่แหละ น้องคนนั้นเป็นคนเงียบๆเก็บตัวไม่ค่อยสุงสิงกับใคร วันดีคืนดีไม่รู้ว่าเขาเครียดเรื่องอะไร เรื่องเรียนหรือไม่ก็เรื่องแฟนไม่มีใครรู้ คืนนั้นเขาตัดสินใจห้อยตัวเองที่ระเบียงหลังห้องนั่นแหละภาพในหัวของมิ้นสว่างวาบขึ้นมาทันทีครับ ระเบียงที่เดียวกันกับที่เธอเห็นผู้ชายคนนั้นยืนอยู่ทุกคืน พี่หน่อยก็เล่าต่อนะครับ ตอนเช้าแม่บ้านมาเจอเขาห้อยตรงเตงอยู่ ตัวเขานี่หันออกไปทางตึกเอ ตาเบิกโพลงมองตรงไปข้างหน้า หลังจากที่เกิดเรื่องก็ไม่มีใครกล้าเช่าห้องนั้นอีก คนข้างห้องก็พากันย้ายหนีกันหมด เพราะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าได้ยินเสียงบ้างเห็นเงาอยู่บ้าง เจ้าของหอพักก็จนปัญญาก็เลยตัดสินใจรีโนเวททาสีใหม่แล้วก็เปลี่ยนกฎ ให้เป็นหอพักหญิงล้วนเพื่อแก้เคล็ดจะได้ไม่มีผู้ชายคนไหนเข้ามาวุ่นวาย เผื่อว่าวิญญาณจะสงบลงแล้วก็สั่งปิดตายห้องนั้นใส่กุญแจคล้องเอาไว้ไม่ให้มีใครเข้าไปอีก พี่หน่อยจับแขนมิ้นเอาไว้แน่นครับ ที่ป้าอ้วนแกไม่ตกใจแล้วบอกให้มิ้นต่างคนต่างอยู่นะแกทำถูกแล้ว เพราะว่าแกรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่มิ้นเห็นอาจจะไม่ใช่คน ผู้ชายคนนั้นไม่ได้แอบเข้ามาหรอกแต่ว่าเขาไม่เคยออกไปไหนเลยต่างหาก มินได้ยินแบบนั้นก็ยืนตัวแข็งทื่อเลยสิครับ แข้งขาอ่อนแรงแทบจะล้มทั้งยืน สิ่งที่เธอเข้าใจมาตลอดว่าเขาคือคนโรคจิตหรือว่าพวกถ้ำมอง แท้จริงแล้วเขาคือคนเช่าคนเดิมที่วนเวียนซ้ำซากอยู่กับความทรงจำสุดท้ายก่อนตาย คำพูดของป้าอ้วนดังก้องอยู่ในหัวเลยครับ หลังจากที่ได้รู้ความจริงทั้งหมดมินก็เดินกลับขึ้นมาบนห้องเหมือนคนละเมอเลยครับ คืนนั้นเธอบอกว่ามันเป็นคืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของเธอ มิ้นไม่กล้าแม้แต่จะเดินผ่านหน้าต่างไม่กล้าเข้าห้องน้ำไม่กล้าเปิดไฟ เธอเอาแต่เปิดไฟนอนทั้งคืนพร้อมกับเสียงบทสวดมนต์ที่เปิดทิ้งไว้เป็นเพื่อนแต่เพื่อนๆก็คงจะพอรู้ใช่ไหมครับว่าสัญชาตญาณของคนยิ่งทำเป็นไม่สนใจมันก็จะโฟกัสอยู่แต่สิ่งนั้นอยู่ตลอดเวลา มินเองก็นอนไม่ค่อยหลับหรอกครับหลับๆตื่นๆตลอดทั้งคืน เธอบอกว่าเธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนกลางดึกเอาแต่มองจ้องผ้าม่านที่หน้าต่าง คิดว่าถ้าเธอเปิดม่านออกไปตอนนี้เธอจะได้พบเจอกับผู้ชายคนนั้นอย่างแน่นอน และเขาอาจจะไม่ได้ยืนมองเฉยๆอีกต่อไป เพราะว่าตอนนี้เขาอาจจะรู้แล้วครับว่าเธอรู้เรื่องทั้งหมดแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นมิ้นก็เก็บข้าวของที่จำเป็นยัดใส่กระเป๋าและย้ายออกจากหอพักแห่งนั้นทันทีนะครับ เธอยอมทิ้งเงินค่ามาจำยอมทิ้งค่าเช่าล่วงหน้า ยอมย้ายไปอยู่อาศัยกับเพื่อนในสถานที่ที่ไกลออกไป ก่อนที่มิ้นจะเดินออกจากหอพักเป็นครั้งสุดท้ายเธอบอกว่าเธออดไม่ได้เลยครับที่จะหันหน้ามองกลับไปที่ตึกบีครั้งในตอนกลางวันแสกๆห้องฝั่งตรงข้ามดูเงียบเหงา ประตูระเบียงปิดสนิท มีฝุ่นเกาะหนาเตอะ เป็นสิ่งที่ยืนยันคำพูดของพี่หน่อยว่าห้องนั้นมันไม่มีคนอยู่จริงๆแต่ในความรู้สึกของมิ้นแล้วเธอเองยังคงเห็นภาพซ้อนทับ ภาพของชายหนุ่มในเสื้อยืดสีขาวยืนจับราวระเบียง มองส่งเธอผู้ที่กำลังจะย้ายหนีออกไป เหมือนกับที่เขามองส่งผู้เช่าคนแล้วคนเล่า ที่เข้ามาแล้วก็ต้องรีบย้ายหนีเพราะว่าทนแรงกดดันจากสายตาคู่นั้นไม่ไหว และนี่ครับคือบทสรุปเรื่องของกฎเหล็กของหอพักหญิง บางครั้งกฎระเบียบที่ดูเข้มงวดจนผิดปกติ อาจจะไม่ได้มีไว้เพื่อป้องกันคนนอกเข้ามา แต่อาจจะมีไว้เพื่อขังบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ด้านในก็เป็นได้ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ขนลุกไปตามๆกันเลยใช่ไหมครับ ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่า เรื่องของคุณมิ้นฟังแล้วตื่นเต้นดีเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆลองนึกภาพตามดูสิครับว่าการที่เราย้ายเข้าไปอยู่ในหอพักแห่งหนึ่งช่วง 2-3 เดือนแรกทุกอย่างก็ดูเป็นปกตินะครับ แต่มีอยู่คืนหนึ่งเราเดินออกไปที่ระเบียงหลังห้องและมีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ ทั้งที่เรารู้อยู่เต็มอกนะครับว่าหอพักนี้เป็นหอพักหญิงไม่มีทางที่ผู้ชายจะเข้ามาได้อย่างแน่นอน เขาคนนั้นเป็นใครและยืนอยู่แบบนั้นทุกคืนเลยนะครับ ยืนอยู่เป็นสัปดาห์จนเรามารู้ความจริงที่หลังครับว่าสิ่งที่เห็นมาตลอดสัปดาห์นั้นไม่ใช่คน แค่คิดก็น่าขนลุกแล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังพักอยู่หอพักแล้วมีตึกฝั่งตรงข้าม คืนนี้ถ้าเพื่อนๆออกไปตากผ้าตอนกลางคืนก็ลองสังเกตกันดูนะครับ ว่าเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของเพื่อนๆนั้นเขากำลังยืนจ้องมองอยู่หรือว่าเขากำลังห้อยตัวมองเพื่อนๆอยู่กันแน่ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญแล้วอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ